ความรู้สึกว่า เราเข้าใจแล้วว่าทำไมคนไทยเติบโตมากับละคร
เออเออ
เราเองด้วย
อืมอืมใช่ใช่จริงจริงจริง
สำหรับ ยุคที่สตรีมมิ่งเติบโตแล้วทุกคนบอกว่าละครกำลังจะตายอะ
อืมอืม
หนังเรื่องนี้แม่งทำออกมาเพื่อพูดว่า ไอ้เหี้ยละครไม่มีวันตายแน่นอนไปจากสังคมไทยแล้วดราม่าเหี้ยอะไรหนังตลก
ดูตาพี่
หนังอะ
<laughs> ร้องไห้
ร้องเหมือนกันใช่ไหมมันมีแบบ
คือร้องตามเลยเนี่ย
กองถ่ายเนอะ แบบมันมีหลายซีนมากที่เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นคนกองแล้วเรารู้ว่าการทำละครเรื่องหนึ่งมันไม่ใช่แค่ทำเพื่อคนดูอะแต่ทีมงานทุกคนแม่งต้องใช้เงิน แบบว่าต้องไอ้เหี้ยมันไม่ใช่พูดกับทุกคนคือได้ทำงานที่ชอบอุ๊ยกูอินมากกูไม่ไหว
นี่ โอ้ my god shine มากทุกคน shine จนน้ำตาไหลไปหมดแล้วเนี่ย แต่ต้องบอกว่าไม่ใช่หนังเศร้านะ เป็นหนังที่สนุกมาก สนุกแห่งปีอีกหนึ่งเรื่องเลยนะทุกคน แล้วเรียกได้ว่าเป็นหนังปิดท้ายปีที่น่าดูทั้งครอบครัวแบบคือฮากันทั้งโรงเลยทุกคนฮาไม่ไหวแล้ว แต่ฮายังไงไม่รู้ดูจบร้องไห้ เป็นการ tribute ครับทุกคน คือปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าวงการละครไทยเนาะในช่วงยุคสมัยของ Gen Z ตรงอ่ะมันเหมือนกับว่ามันมี feel แบบ เออ ไม่รู้ว่าจะดูแล้วมันจะ relate ไหมมันก็ดูเหมือน cliché น้ำเน่าจบเดิมๆนางเอกติดหนวดกลายเป็นผู้ชายแล้วอะไรเงี้ยสลับร่างหรืออะไรก็ตาม คือเรื่องเนี้ยมีการ tribute เอาเรื่องราวต่างๆ ที่เราเคยเติบโตมา ทุกๆอย่างที่อยู่ในละครไทย แต่เอามาเล่าผ่านความเป็นภาพยนตร์แล้วก็มีความแบบชีวิตจริงกับในละครความเปรียบเทียบกันอะไรเงี้ยต้องบอกว่านักแสดงนี่คือเก่งมากทุกคนเลยนะพี่จ๋ายอย่างเงี้ยหรือว่าน้องจำอย่างเงี้ยคือดูในเรื่องนี้คือ shine มากทุกคนแล้วก็4EVE ทุกคนคือเลิศมาก คือต้องดูเลยนะฮะ เป็นหนังที่เรียกได้ว่าทั้งการแสดงทั้งมุก แล้วก็บททุกอย่างการดำเนินเรื่อง perfecto มาก ๆ ทุกคน และ entertain สุด ไปสุดฮาสุด แล้วแปลกใหม่มาก เป็นรสชาติที่ผมไม่เคยเห็นอย่างนี้ในวงการหนังไทยอ่ะ เออ you สามารถเล่าอย่างนี้ได้ยังไง ความที่แบบดูแล้วเหมือนจะเดาได้เหมือนจะ cliché แต่กลายเป็นว่าฮากลิ้งมีอะไรที่คาดเดาไม่ได้เยอะมาก มีความเซอร์ไพรส์เต็มไปหมดเรื่องนะฮะ ความแบบเสิร์ฟต่างๆ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คนดูจะได้อะไรดีๆกลับไปแน่นอน มีmessage ที่คมคายมากๆ แล้วก็แบบมันเป็นหนังที่มีความรักอยู่ มันมีหัวใจของหนังที่ชัดเจน เชื่อว่าตรงเนี้ยคนดูจะรู้สึกได้ แล้วโดยเฉพาะยิ่งผมเป็นคนเบื้องหลังเนี่ยเนาะ ผมเป็นผู้กำกับด้วยเนี่ย ดูแล้วยิ่งอิน เพราะว่าเรารู้เลยว่าหลายอย่างเรา control ไม่ได้ แต่สุดท้ายอ่ะสิ่งที่มันจะอยู่กับเราอ่ะคือ story ที่มันไม่มีวันตายทุกคน ซึ่ง story เนี่ยมันจะจบดีหรือจบไม่ดีเนี่ย จะจบเขาเรียกว่าไง sad ending หรือ happy ending อ่ะต้องพาเรงมาดูผมไม่ spoil แต่เอาเป็นว่าดูจบแล้วร้องไห้เลยจ้า ปีนี้ไม่รู้ว่าพี่ดูเนี่ย ปีนี้เนี่ยจะเป็นปีของเขา เพราะว่าอยู่ในเรื่องไหนหนังเรื่องนั้นดีทันทีเลยทุกคนเออเรื่องนี้ก็เช่นกันนะฮะเหมือนกับเรียกได้ว่าแบบอยู่เรื่องไหนเรื่องนั้นจะยิ่งแบบว่า shining กว่าเดิมนะครับผมเรื่องนี้ก็เรียกว่าชื่อว่าชายอยู่แล้วใช่ไหมฮะคุณชายแต่ว่าพี่ดูมาเนี่ยยิ่ง shine มากเลยนะฮะในเรื่องมันจะต้องมีความเล่นใหญ่นิดนึงฉะนั้นผมขออนุญาตนิดนึงนะพี่ดูสุดยอดมากพี่พี่เป็นอีกหนึ่งบทที่ดูแล้วน้ำตาจะไหลเหมือนกันนะฮะไม่แพ้หลานม่าเลย ทุกคนบอกว่าพี่รัดเกล้าเนี่ยคือแกเก่งทั้งร้องเพลงการ perform ต่างๆ เรื่องนี้นะฮะ รัชดาลัยยอมแพ้จ้ะแกไปสุดยิ่งกว่ารัชดาลัยจ้ะเพราะมันสนุกมากทุกคนนี่คือหนังแห่งปีที่เรียกได้ว่าเรียกเสียงหัวเราะแล้วก็เป็นการ tribute ความเป็นละครไทยนะฮะที่แบบว่า มันดูแล้วมันงดงามมากๆจริงนะฮะแล้วก็หัวเราะไม่พอยังน้ำตาไหลได้ด้วยมันทำได้ยังไงวะ <laughs> หัวเราะทั้งน้ำตาทำได้ยังไงแล้วที่สำคัญนะหนังมันชื่อว่า The Cliché ใช่ไหมฮะจบแบบตามสูตรหรือเปล่าคุณต้องพาเรงมาดูเพราะว่าการที่หนังเล่าแบบนี้เนี่ย แม่งเหวอมากมันอาจจะแบบ cliché ไหม แต่เล่ายังไงไม่รู้อะแต่เหวอแดกแล้วก็โอ้โหสนุกมากประทับใจสุดๆครับคุณชาย